สวัสดีค่ะ สวัสดีมาพ้อกันช่องลาวโคราช in Norway หรือลาวโคราชสะใภ้ in Norway มาพ้อกันในวันชาติของ นอร์เวย์ค่ะ หรือคนนอร์เวย์เขาเอิ้น Syttende Mai บ่คะ นั่นล่ะ ก็สองตายายบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ ตื่นแต่เช้าโพด เขายังบ่ได้เดินพาเหรดอยู่ ที่จริงเขาเริ่มพาเหรดบ่ายสอง สองตายายตื่น ก็แต่งตงแต่งตัวออกไปสิบโมงเช้า อิหยังก็ยังบ่เปิดดอกค่ะ ก็เลยเข้าไปนั่งดื่ม นั่งดื่มรอเขา ร้านเขาก็เปิดประมาณเที่ยง แต่ว่าร้านนี้เปิดสิบโมงก็ได้ดื่มอยู่ร้านนี้คนละสองดื่มกว่าๆนี่ล่ะค่ะ นั่งดื่มสองตายายกับผู้คนก็ มาเล็กๆน้อยๆยังบ่ได้เดินพาเหรด สายๆจักหน่อยล่ะค่ะ เขาก็เดินพาเหรดกัน นี่คือร้านที่สองที่เข้ามาเนาะค่ะ ก็มาพ้อหมู่ ที่พ่อใหญ่ไปวันเกิด พออายุห้าสิบไปพ้ออยู่เมืองไทยล่ะค่ะ ก็ บ่ายมาก็หิวก็สั่งพิซซากันมากิน แต่ว่าลาวโคราชบ่กินดอกค่ะ ก็ได้ พ้อมิตรภาพใหม่ก็คืออันนี้คือเมียหมู่ของพ่อใหญ่น้อง คนสุรินทร์มาพ้อกันได้มิตรภาพใหม่ใหม่ก็เกิดขึ้นเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันช่องลาวโคราช in Norway หรือลาวโคราชสะใภ้ in Norway ค่ะ อาหารแก้แห้งเมื่อวานเป็นวัน syttende mai ก็ดื่มก็บ่ได้เก็บภาพอย่างมากมายดอกค่ะ อากาศหนาวลาวโคราชขี้คร้านย่างออกมาเก็บ คนก็ ตอนช่วงออกไปคนบ่หลายดอกเพราะช่วงเขาเดินพาเหรดคนหลายลาวโคราชขี้คร้านออกไปเก็บภาพให้ อันนี้ค่ะ แห้ง เข้าบ้านออกไปประมาณสิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมงนี่ล่ะเมื่อวานนี่เขายังบ่ได้เดินพะลงพาเหรดหยังกันดอกไปเช้าโพด เขาเดินพาเหรดประมาณบ่ายสองโมงกว่า หัวขาดๆเพราะว่าลาวโคราชถ่ายมุมนี้มัน สถานที่บ่กว้างพอ เพราะว่ามุมนั้นสามีเขานอนเบิ่งทีวี ก็ถ่ายตามมีตามเกิดคือกันอันนี้ก็ได้ กินดื่มหลาย ลาวโคราชปกติบ่เคยดื่มเกินสองขวดจักเที่ย เพราะว่าดื่มหลายขวดหลายกษัตริย์ พอดีไปเจอน้อง น้องคนไทย ตอนแรกบ่กล้าทักกันดอก เพราะว่าย้านบ่แม่นคนไทย ย้านเป็นฟิลิปปินส์เวียดนามไปจั่งซั้น ก็เบิ่งเซิงกันอยู่ นางเห็นพอดีน้องคนไทยเขามากับครอบครัวอีกชุดหนึ่ง ก็เลยทักกับน้องคนนั้น เพราะเคยสั่งซื้อของทางออนไลน์กับนางเนาะค่ะ น้องที่นั่งเบิ่งลาวโคราชอยู่ก็ได้ยินลาวโคราชทักเป็นภาษาไทย นางก็เลยทักลาวโคราชก่อน แต่ก่อนลาวโคราชเป็นคนทัก เห็นคนไทยลาวโคราชจะทักก่อนเนาะค่ะ ทุกมื้อนี้ทุกมื้อนี้บ่กล้าทัก เพราะว่าบ่แน่ใจว่าเขาคนไทยหรืออิหยัง บางทีเขาบ่อยากคุยกับเราก็มีหลายกรณีค่ะ คนไทยอยู่ต่างแดน ก็เลยระมัดระวังขึ้นแหน่ เพราะเรามาอยู่โดนแล้วจั่งซี้น่ะค่ะ เมื่อวานไอ้ดื่มหลายกลับมาหิวก็หิวบ่ได้กินหยังกันเนาะค่ะ กินแต่อาหารเช้าไปหน่อยหนึ่ง เพราะรองท้องกันไปกับกับพ่อใหญ่ กลับมานอนโซฟาทั้งผัวทั้งเมียหลับทั้งโซฟาตื่นมาห้าทุ่มกว่า ก็เลยล้างหน้าล้างตาแปรงฟงแปรงฟันปลุกพ่อใหญ่เข้าห้องนอน ลาวโคราชก็ว่าจะนอนแต่ว่าบ่กินดอกแต่ว่าหิว หิวก็เลยลุกมาเฮ็ด เอ่อ มันมีเส้นขนมเส้นลาวโคราชต้มไว้ในตู้เย็นอยู่แล้วจั่งซี้น่ะค่ะ เอามามาลวกน้ำร้อน คลุกใส่พริกป่งพริกป่นกินเมื่อคืน ก็นั่งเคลียร์ ไอแพด เคลียร์โทรศัพท์เล่นอยู่โซฟา เข้าไปนอนอีกประมาณตีสองนั่นล่ะ บักกอซื้อมาจากร้านแขกบ่กรอบ <coughs> ออกเหนียวเหนียวไหมค่ะ มันบ่กรอบ บักกอไทยนี่แหละแต่บ่กรอบ ทุกที่ซื้อมามันกรอบอยู่เดะค่ะ อันนี้ออกเหนียวเหนียวโชคดีว่าตำเครื่องมันแซ่บ ก็ก็มีลวก ลวกตีนไก่บ่ลวกดอกต้ม ต้มตีนไก่จนเปื่อย ใส่กงใส่เกลือ พอใส่เครื่องแล้วก็ลวก อือ ลวกปลาหมึก ผักก็ตามมีตามเกิด แค่นี้ก็กินได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ร้านคงร้านค้าปิดอยู่ ปิดสองมื้อวานนี้กับมื้อนี้ละ มื้ออื่นก็เข้าโหมดปกติเฮ็ดงาน เฮ็ดงานยิงยาวถึงวันอาทิตย์ เมื่อวานนี้ก็คนในเมืองลาวโคราชหลายหลายอยู่ค่ะหลายเป็น แต่ว่าปีที่แล้วลาวโคราชบ่ลงไป ลงไปน้อยเดียวก็ถ่ายทั้งหลังบ้านเจ้าของ ขี้คร้านลง วานนี้แดดดีอยู่ค่ะแต่ว่ามันหนาว ทั้งเดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดนาทีหนึ่งแดดเดี๋ยวนาทีหนึ่งก็บดจั่งซี้น่ะค่ะ ก็เลยบ่เป็นตาขับมอเตอร์ไซค์ว่าก็เลยชวนพ่อใหญ่ดื่มในเมืองนี่ล่ะ ก็เมื่อยนำลาวโคราชอยากพักผ่อนจั่งซี้น่ะค่ะ เฮ็ดงานมาทั้งอาทิตย์แล้วอีมาขี่มอมอเตอร์ไซค์บางทีกลับมามันเมื่อยมันเพลียก็ขี่มอไซค์บางทีก็ได้ เมื่อวานนี้ก็ข้อความเด้งมาบอกให้ลาวโคราช ไปถ่าย ถ่ายเฮ็ดพาสเดือน เดือนหน้า วันที่สิบ สิบสี่ ค่ะนั่นล่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยเฮ็ดบัตรเฮ็ดไอ้ บัตรประชาชนแล้วก็ถ่าย ถ่ายพาสสวินอร์เวย์ ก็ถือว่าเป็นอันว่าเสร็จเนาะค่ะ เสียงค่อยบ่ค่ะ ลาวโคราชบ่มีเสียงวานนี้ดื่มไปดื่มมาเสียงหาย อืม รสชาติแซ่บลาวโคราชตำส้มตำบ่ค่อยเน้นเปรี้ยวไหมค่ะ แบบเปรี้ยวพอบ่ให้เปรี้ยวแรงซี้น่ะค่ะ บางคนเขามักเปรี้ยวลาวโคราชบ่ค่อยมักเปรี้ยวเท่าใด ตำส้มตำออกเค็ม นิดหน่อยเปรี้ยวแล้วก็ มีหวานปะแล่มปะแล่มจั่งซี้น่ะค่ะมักแบบซี้ อืม แซ่บอยู่ค่ะ แต่เส้นมะกอแต่เส้นมะกอมันบ่ บ่กรอบ
มาค่ะมากินนำกัน อาหารแก้แห้งอาหารบ่แห้งบ่แห้งกับลาวโคราชก็เป็นอาหารแบบนี้อยู่แล้วเนาะค่ะ อาหารลาวโคราชแต่มื้อบ่บ่ไปไสดอกวนมาจั่งซี้ล่ะบ่น้ำยาขนมเส้นก็ตำส้มตำก็บ่ตำส้มตำก็ผ้าขนมเส้นข้าวแหนมคลุกอยู่อยู่ประมาณนี้ล่ะวนอยู่แค่นี้ล่ะค่ะลาวโคราชเฮ็ดอาหารบ่ค่อยมีหยังแปลกแนวไปเท่าใดอะเพราะว่าอีเฮ็ดกินที่เจ้าของมักเนาะค่ะเอาละค่ะแค่นี้ก็เอาบรรยากงบรรยากาศของวันเกิดสมัยแล้วก็อาหารแก้แห้งค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกน้ำใจที่มีให้ลาวโคราชเด้อค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกน้ำใจที่มีให้ลาวโคราชเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย